ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพยากรณ์นะฮะในเรื่องของดาวพฤหัสย้ายนะครับ ดาวพฤหัสย้ายนะครับ ของชาวราศีเมถุนนะครับ ชาวราศีเมถุนนะฮะมีดาวประจำตัวคือดาวพระพุธ นะฮะชาวพระพุธเนี่ยมีเจ้าเรือนอยู่2เรือนก็คือนะครับอีกเรือนหนึ่งคือราศีกัน นะครับผมนะอ่ะทีนี้เรามาดูกัน นะครับว่าดาวพฤหัสย้าย ให้ผลดียังไงกับชาวราศี เมถุนนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยมีดาวประจำตัวคือดาวพระพุธคติโหราศาสตร์ไทย เขาว่าเลยนะจ๊ะว่าทายเจรจาอ่อนหวาน ให้ทายพุธ นะครับ ความหมายก็คือนะฮะเป็นเทพเจ้านะครับ แห่งการเปลี่ยนแปลง นะเพราะเป็นเจ้าเรือนธาตุน้ำด้วยนะฮะน้ำเนี่ยเวลาไปอยู่ในภาชนะอะไร ก็สามารถจะกลืนไปกับสิ่งนั้นไม่ว่ารูปแบบจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะเป็นการสื่อให้เห็นว่าชาวราศีเมถุนนะครับ ที่มีดาวพระพุธเป็น ธาตุน้ำแล้วไปอยู่ในเรือนธาตุลม นะครับนั่นหมายความว่าลมจะพัดพาน้ำให้เคลื่อนที่ไปตลอดนะครับก็คือถ้าบทรุ่งโรจน์นะก็จะไปแบบรวดเร็วเหมือนลมพัด นะฮะพัดน้ำให้ไปข้างหน้านะครับผมทีนี้ดาวพฤหัสบดี นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยหลังวันที่30นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนนะฮะคู่ครอง นะทีนี้ดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยนั่นหมายถึงว่านะบางโบราณก็เขาว่าดาวพฤหัสเล็งลัคนามักจะมีคู่นะมันก็มีหลายกฎเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะครับทีนี้ดาวพฤหัสนะครับมาอยู่ในเรือนปัตตนินะแล้วก็สัมพันธ์กับเจ้าเรือนกัมมะนะนั่นหมายถึงว่าชาวราศีเมถุนแน่นอนล่ะจุดหนึ่งเลยนะครับจุดหนึ่งเลยก็คือ ในเรื่องของคู่ครอง กับเรื่องของการงานดีขึ้นแน่นอนนะแต่ทีนี้ถามว่ามันจะดี เรื่องความรักก็อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนะจากที่คุณเคยโดนโจมตี damage อย่างแรงเลย 100% เนี่ยอันนี้คือผ่อนคลายมาแล้วนะ ทำไมถึงบอกว่ามันผ่อนคลาย นะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนเนี่ยจากเมื่อก่อนที่มาอยู่อรินะ กลายมาอยู่ปัตตานีอันนี้เป็นเกษตรและหลุดแล้วนะครับแต่ว่าที่มันยังมีปัญหาอยู่เพราะดาวเสาร์มันยังเป็นพินทุบาทเล็งลัคนา นะและเป็นเจ้าเรือนมรณะนะครับนั่นหมายถึงว่าแน่นอนแหละไอ้คำว่ามรณะไปปัตตานีเนี่ย นะมันก็ยังมีเกณฑ์นะที่คู่ครองเนี่ยอาจจะทำให้เรา ไม่ค่อยพอใจนะฮะมันบางครั้งก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะบางครั้งก็อยู่ห่างกันนะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเบาะแว้ง เมื่อตอนที่อยู่ราศีพฤศจิกเนี่ย คือเลิกลากันเลย นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอมรณะนะครับมาอยู่ในเรือนปัตตนิตรงเนี้ยแล้วเจ้าเรือนเป็นเกษตร นะคือมันก็ยังพอเคลียร์กันได้นะมันไม่ร้ายแรงเหมือนแต่ก่อนนะก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะแต่ในส่วนที่ราหู นะดาวพระเสาร์เล็งลัคนาเนี่ยนะครับในราศีเมถุนเนี่ยมันก็ต้องให้ผลในเรื่องของความ ไม่ได้ดั่งใจบ้างแหละนะเพราะว่าดาวเสาร์เป็นเทพเจ้าของความทุกข์ระทมนะที่แปลว่าโทษทุกข์และมาจากเจ้าเรือนมรณะอันเนี้ยยังไงเราก็ต้องมีสตินะ คือบางครั้งเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย รอมานาน นะเมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายดีเดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายดีอันนี้ก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีเพียงแต่ว่า มันจะให้ดีแบบ perfect ก็คือต้องรอดาว พระเสาร์ย้ายไปก่อนนะครับเพราะว่า เทพเจ้าความทุกข์และเป็นเจ้าเรือนมรณะเนี่ยมันยังมา ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกับเจ้าเรือนคู่ครองอยู่นะแต่เอาเหอะยังไงเนี่ย มันก็มีภาษีดีกว่าเพราะเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยเขาได้ตำแหน่งเกษตรบดีนะไอคนที่มาสายบ้านเขาอยู่เนี่ยยังไงก็ต้องเกรงใจกันบ้างนะและยิ่งเป็นประธานเนี่ยนะสุภเคราะห์ ประธานบาปพระเคราะห์เนี่ย มันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะแต่ทีนี้เนี่ยไอเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอะไร นะคือหนึ่งบางคน นะพอดาวพฤหัสย้ายมาเป็นเกษตรไอ้คู่ครองที่มันคาราคาซัง นะที่ดูแล้วมันไม่มีอนาคต นะบางครั้งมันอาจจะจบกันได้เหมือนกันนะเพราะว่ามรณะมาปัตตานีเนี่ยไอ้ตอนที่แล้วก็ ตอนที่อยู่ตรงเนี้ยมันก็เลื้อรังกันไปนะ มีปัญหาพอเป็นเกษตรนะ คนที่เคลียร์ได้นะครับก็ถือว่าโชคดีนะแต่ถ้าเกิดที่คนที่มันเคลียร์ไม่ได้คือมันน่าจะเป็นในเรื่องของที่โอ้โหมันคงจะแบบแย่จริงๆอ่ะนะเราถึงทนไม่ได้เพราะถึงขนาดแบบดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนเกษตรบดีมันเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยนะท่านเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ นะแล้วมันยังมีปัญหาเรื้อรังเนี่ยก็แสดงว่า บางครั้งนะมันก็อาจจะต้องที่จะต้องแยกกันจริงๆแล้วนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีกำลังที่แข็งแรง นะแต่ในขณะเดียวกันนะถ้าเรายังไม่ถึงเวลาที่มันจะเลิกกันมันก็ยังอยู่ด้วยกันได้และก็ให้สร้างความมั่นคงได้เหมือนกันนะครับนะก็คือ มันมีการเปลี่ยนแปลงไอ้การเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย มันก็เปลี่ยนได้ทั้งดีและมันก็เปลี่ยนได้ไม่ทั้งไม่ดีนะอันนี้เราก็ต้องพิจารณาเอานะแต่ที่แน่ๆเลยชาวราศีเมถุนที่เด่นเรื่องนะฮะคุณอาจจะต้องทำงานเหนื่อยนิดนึงนะเพราะการงานคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวกับการติดต่อกับเพศตรงข้าม นะฝ่ายตรงข้าม คู่สัญญานะเพื่ออะไรเพื่อความสำเร็จของคุณนะไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่เนี่ยนะเรื่องของการงานเนี่ย น่าจะสำเร็จพอสมควรที่มันจากที่ว่าการงานมีปัญหาเรื้อรังเนี่ยนะน่าจะดีขึ้นแล้วนะมันมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นแล้วนะครับผมแต่ในส่วนของคู่ครองเนี่ยมรณะมาปัตตนิเนี่ย บางครั้งคนที่นะยังต้องดูแลคนป่วยที่เป็นคู่ครองเนี่ยก็ยังต้องดูแลกันต่อไปนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคำว่ามรณะเนี่ยมันแปลว่าดับสูญแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บ นะแปลว่าห่างไกล นะแต่ทีนี้พอเจ้าเรือนมันเป็นเกษตร ตราธิบดีขึ้นมาเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ที่เราอาจจะเจอหมอดีนะทำให้ สิ่งต่างๆเนี่ยที่มันเคยขัดข้องหรือมันยังไงเนี่ย มันกลับมาดีขึ้นได้เหมือนกัน นะที่มันได้ไอ้ที่ว่ามันเรื้อรังแล้วมันไม่ค่อยจะดีเนี่ยต้องดูอย่างนี้นะ คือคนที่มีโอกาสนะคนที่มีโอกาสที่จะคู่ครองที่เจ็บไข้ได้ป่วยและมีโอกาสหายเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ต้องไม่ตกภูมิพฤหัสนะตรงนี้นะ คือถ้าตกภูมิพฤหัสเนี่ยมันจะเป็นกาลกินีพอดีเลยเห็นไหม พอกาลีมาจากเจ้าเรือนมรณะก็คือทำให้เรา ปวดหัวเกี่ยวเรื่องคู่ครองหนักใจเกี่ยวเรื่องคู่ครองแต่ถ้าไม่เป็นกาลกินีกลายเป็นว่ากลายเป็นสีขึ้นมายกตัวอย่างนะบริวารอายุเดชสีตกภูมิเนี้ยนะโรคภัยไข้เจ็บที่มันเคยมีเคยเป็นเคย มันก็มีโอกาสที่จะหายได้เหมือนกันนะอันนี้ก็คือแต่ต้องไม่ใช่แบบ อะไรที่มันร้ายแรงเช่นโรคเอดส์ โรคมะเร็งหรืออะไรนะที่มันร้ายแรงร้ายแรงนะเอาเป็นแค่โรคที่แบบพอรักษาหายได้นะแบบถ้าจะเป็นโรคพวกนั้นมันยังไม่มียารักษาแล้วมันเป็นไปแล้วเนี่ยดาวมันเข้าดียังไงเนี่ยมันก็ได้แค่ประคองไปเรื่อยๆนะอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจจากหลักความเป็นจริงด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยดาวมันเข้ามาดีเลิศเลอ perfect แต่ว่ามันยังไม่มียารักษาครับมันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะแต่มันก็จะให้ผลดีในเรื่องอื่นเช่นเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยก็จริงแต่คุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างเงี้ยนะหรือว่ามีคนใส่ใจห่วงใยมากขึ้นจากที่มีคนไม่เหลียวแลอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นลักษณะอย่างนี้นะมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแต่การงานคุณดีแน่นอนนะอีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงนะก็คือดาวศุภะนะครับก็ยังกุมลัคนาอยู่นะคุณก็ยังมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียง นะพอคุณทำงานได้ดีใช่ไหม ชื่อเสียงคุณก็เกิดนะแต่อาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถตาม ความหมายของราหูหน่อยเพราะพระราหูเนี่ยท่านเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเทคนิคนะฮะเกี่ยวกับเทคนิคเกี่ยวกับ การใช้ไหวพริบปฏิภาณนะ ก็จะทำให้ประสบสำเร็จเพราะว่าไอ้เจ้าเรือนหุ้นส่วนเนี่ยดีแล้วไม่มีปัญหาแล้วนะแค่ติดแค่ดาวเสาร์เท่านั้นเองนะที่ ยังทำให้เรารู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เพราะมันเป็นเจ้าเรือนมรณะนะประมาณนี้นะก็พยายามจะไม่ให้คลิปมันเกินนะก็สรุปแล้วเรื่องการงานดีนะความรักก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะจากที่มันโดน ทำร้ายหนักๆมา 100% เนี่ยก็เอาตีไปว่าฮับๆแล้วกันดีขึ้นมา 50% นะส่วนคนที่เจ้าเรือนมรณะนะถ้ามันโดนหนักเลยนี่ก็คือตกภูมิพระพฤหัสบดีทำให้ดาวเสาร์เป็นกาลีแต่ถ้าเกิดตกภูมิจันทร์นะก็ส่งผลให้เสาตรงนี้กลายเป็นสีนะก็ เล่นงานได้น้อยลงมันก็ทำให้ดีขึ้นนะส่วนดาวราหูก็ยังให้คุณอยู่นะแต่ว่าไอ้เกณฑ์คาดไขมันยังมีอยู่เพราะว่าไอ้เกณฑ์คาบไขที่เขาเรียกว่า ผีจรคาดลัคนาอายุไขอสุรินถึงลัคนาในนะและมีบาปเคราะห์จรไปมาทับกันทั้งพระจันทร์นั้นมาทับในลัคนาท่านไทยว่าตัดชีวาถึงอาสันมันก็ยังมีเกณฑ์อยู่นะเป็นเกณฑ์คาดไขก็ยังมีอยู่นะก็ไอ้ส่วนที่เป็นสุภะมันก็ยังโอเคนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับมันต้องมีดาวเข้าคาดหลายตัวนะมันถึงจะเกิดเหตุได้นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับดาวพฤหัสย้ายก็ให้คุณกับชาวราศีเมถุนเด่นเลยในเรื่องของการงานนะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยเราก็ อาจจะต้องทำความเข้าใจเหมือนเดิมแต่มันเบาขึ้นแน่นอนนะยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะฮะขอให้ชาวราศีเมถุนทุกคนและคนที่เข้ามารับฟังคลิปผมขอให้โชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะ มงคลมหามงคลอภิมหามงคลมนตรามหามงคลคาถามหามงคลโปรดเกื้อกูลให้ชาวราศีเมถุนและผู้ที่มารับฟังคลิปของผมนะเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาดังมีแก้วสารพัดนึกนะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมเกต9ฮินดูทารอทสวัสดีจ้า